สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันอังคารที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดัชนีปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหกสี่ จุดนะครับ ลดลง สิบจุดเจ็ดเจ็ด จุด คิดเป็น ศูนย์จุด เก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สี่หมื่นสองพันสิบหกจุดสี่ห้า ล้านบาทนะครับ ระหว่างชั่วโมงการซื้อขายดัชนีลงไปแตะจุดต่ำสุดนะครับ บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุด หนึ่งสาม จุด เรียกว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวลดลงนะ เรียกว่าหุ้นใหญ่หลายๆตัวก็ปรับตัวลดลงทำให้สภาพตลาดหุ้นโดยรวมวันนี้ก็ปรับตัวลงกว่า สิบ จุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนหรือว่า เค เอส เอส นะ จะมาสรุปภาพรวมวันนี้รวมถึงทิศทางว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ คุณกรภัทรน่าจะติดภารกิจนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นการปรับตัวลดลงนะครับ สำหรับตลาดหุ้นไทยก็ ก็มีความเห็นจากฝั่งของนายแพทย์นะสุรพงษ์สืบวงศ์ลีรองประธานที่ปรึกษานะครับ คณะที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีก็ออกมาให้มุมมองให้ความเห็นว่าการที่ดัชนีตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ ต้นปีนะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นเพียงชั่วคราวนะครับ ถูกกดดันจากปัจจัยความเชื่อมั่นนะครับ ทั้งจากเรื่องของการเมืองนะครับ ความเชื่อมั่นในตลาดทุนและมองว่าดัชนีจะไม่ปรับตัวลงไปต่ำกว่า หนึ่งพัน จุดนะครับ ถ้าหากผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้และการเมืองกลับมามีเสถียรภาพน่าจะมีกิจกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวมามหาสงกรานต์ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ ซึ่งจะ สร้างความเชื่อมั่นกลับมาได้นะครับ นี่คือ มุมมองนะจากทางด้านของฝั่งของที่ปรึกษานะครับ ในส่วนของหลักทรัพย์ทิสโก้เองนะครับ วันนี้ก็ ออกมานะครับให้แนวรับนะสำหรับหุ้นไทยเดือนนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพัน แนวต้านนะครับเรียกว่า แนวรับนะครับที่เราอยู่ตรง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อย จุด ส่วนแนวรับต่อไปอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ จุด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าสิบ จุด แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดนะครับ ตามลำดับนะส่วนแนวต้านสำคัญนะครับ ต้องบอกว่าอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุด และก็ หนึ่งพันสองร้อย เจ็ดสิบ จุด เรียกว่าตาม ลำดับนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าแหม่กรอบของดัชนีก็ถือว่าเป็นว่ามีทั้งส่วนของแนวรับแล้วก็แนวต้านก็เรียกว่าหลายหลายระดับแล้วกันในจุดนี้นะฮะส่วนของหุ้นเด่นนะครับที่ทางด้านของทิสโก้เองเขามีการให้คำแนะนำนั่นคือตัวของหุ้นอมตะนะครับ บี ดี เอ็ม เอส Home Pro เค ที บี นะครับ Minor ปตท แล้วก็สุภาลัยนะครับนี่คือหุ้นเด่นจากทางด้านของบล.ทิสโก้นะครับก็ถือว่า ต้องมานั่งติดตามว่าแหมแนวรับแต่ละแนวรับคือเป็นแนวรับที่สำคัญนะครับ แนวรับจะอยู่ที่ใดก็อยู่ที่ความเชื่อมั่นนะครับของ นักลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ นี่คือช่วงของ กล้วยหอมกับกูรูนะครับถึงช่วงของ สี่ หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของHOONINSIDEมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับ มีหุ้นน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของสเตคอนนะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์เพิ่มขึ้น หกสิบแปด สตางค์คิดเป็น สิบห้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองนะครับ เอส ที พี ไอ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สองบาทแปดสิบสี่ สตางค์ครับ เพิ่มขึ้น สามสิบสี่ สตางค์คิดเป็น สิบสามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ และตัวที่สามนะ วี จี ไอ นะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามบาทยี่สิบหก สตางค์นะ เพิ่มขึ้น สิบสอง สตางค์คิดเป็น สามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สี่นะครับ วา หรือว่า ดับเบิลยู เอช เอ นั่นเองนะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามบาทสามสิบหก สตางค์เพิ่มขึ้น หก สตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือช่วงของ สี่ หุ้น สุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนนะครับ สนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรอย่าลืมศึกษานะครับทำการบ้านดูเทคนิคดูกราฟดูแนวรับดูแนวต้าน รวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ สี่ หุ้นสุดสวิงนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้นะครับ พบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับผม